เช็คด่วนเลยค่ะ ถ้าคุณเป็นคนกรุ๊ปเลือด A นะคะ แบบ Arexa นะคะ ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยก็จะไวต่อสิ่งกระตุ้นมากเลย เรียกได้ว่าเป็นแบบ ลูกคุณหนูมาก จะแพ้ทุกสิ่งเลยค่ะ เช่นแพ้อากาศ แพ้ฝุ่น หรือว่าแพ้อาหารทะเลบางชนิด มันก็เสี่ยงให้เป็นภูมิแพ้ตัวเอง เช่นโรค เอส แอล อี หรือว่าโรคไทรอยด์ มันก็มีความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ระบบย่อยอาหารเนี่ยคือพังง่ายมาก เพราะว่าร่างกายเนี่ยมีกรดในกระเพาะต่ำกว่ากรุ๊ปเลือดอื่นๆเลย ทำให้ย่อยยากขึ้น ยิ่งโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะ ยิ่งย่อยยากเลย แล้วก็เสี่ยงต่ออาการท้องอืด กรดไหลย้อน ท้องเฟ้อ อาหารเป็นพิษ และกระเพาะอาหารอักเสบค่ะ ที่สำคัญเราอ่ะเป็นคนที่ไวต่อความเครียดด้วย กรุ๊ป A นะ มักจะหลั่งสารฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคอร์ติซอลค่ะ เป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดนะ มากกว่าคนกรุ๊ปเลือดอื่นๆ แล้วมันก็เสี่ยงปัญหาความดันสูง ทำให้เรานอนไม่หลับภูมิตกอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเวลาเครียดก็ทำให้แบบพักผ่อนได้น้อยด้วยนะคะ ระบบไหลเวียนเลือดเราก็ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มไขมันอุดตันในเส้นเลือดแล้วก็หลอดเลือดได้ง่ายด้วยค่ะ สำหรับใครที่แบบกินเนื้อบ่อยๆ หรือกินไขมันมากๆนะคะ ก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและความดันสูงค่ะ ที่สำคัญผิวพรรณเราบอบบางมาก มันเกิดการอักเสบได้ง่ายมาก ผิวเนี่ยมันแพ้ง่าย แล้วก็มีแนวโน้มที่ว่าจะเป็นผื่นเป็นสิวได้ง่าย เพราะว่าฮอร์โมนเราเปลี่ยนเนาะ และก็เรื่องของการที่มีโรคผิวหนังอักเสบมันก็เป็นได้ง่ายด้วย เพราะฉะนั้นก็เลือดกรุ๊ป A เนี่ยก็อาจจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ Arexa ก็กรุ๊ป A เหมือนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ใครกรุ๊ป A เป็นแบบนี้บ้างมาทักทายกันว่าจริงไหม หรือกรุ๊ปอื่นเป็นยังไงบ้าง Arexa ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ มาแชร์กันนะคะ